ผมอยู่ Elite Master หนึ่งร้อยดาว ผมอยู่ Elite Master หนึ่งร้อยยี่สิบสองดาวฮะโอ้โหมึงดันไปถึง Elite Master เลยเหรอคือจากคลิปที่แล้วผมได้ถามว่าทุกคนอยู่ rank ไหนกันบ้างโอ้โหแต่ละคนอยู่ rank โหดๆทั้งนั้นอะ rank แดงหกสิบกว่าดาว Elite Master ร้อยกว่าดาวกูเหลือจะเชื่อผมอยู่ rank Master สามดาวอยู่เลยอะดูดิโอ้โหแล้วเขาดันกันยังไงวะกูอยากรู้จริงๆเลยดันกันยังไงก่อนผมยังอยู่ rank แดงสามดาวอยู่เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดันไป Master นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาวเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ไปไปไป ตอนนี้ผมได้ซื้อพกคู่นะ
ตามมา
ลูกโม่คู่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่ามีตัว
ไอ้วอหน่อย
เอาดิสวย เต็มเม็ดเต็มหน่วย
First blood.
เหมือนนักแข่ง สวยครับผม โอ้โหตัวนี้ มีทอมสันแต่ว่าปิดผมไม่ได้วะ ดูนะ ว่าทอมสัน มันต้องเล่นยังไง ตอนนี้ก็เหลือสองตัวสุดท้ายละ จะตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้หรือเปล่าสวยเหลือตัวสุดท้ายมึงจะยังไง
ขอบคุณนะ
ตอนนี้สามต่อหนึ่ง เองจะไหวกับพี่หรือเปล่า เดี๋ยวผมไปขึ้นด้านหลังเลย ถ้ามันยังไม่ลงมา เอาเรียบร้อยสวยเพื่อนเก็บไป
Double kill.
เกมนี้ผมต้องยิงให้ได้เพราะว่าเกมที่แล้วเพื่อนเก็บหมด ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วผมถือทอมสันมาด้วยไง ไหนวะ โอ้โห สามตัวเลยสแนปยิงไปสแนปยิงไป สวยล้มหนึ่งสแนปยิงไป โอเคได้มาสอง เหลือตัวสุดท้าย
ศัตรูแล้ว
อยู่ตรงไหน ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้อ่ะมันมาสามตัวเมื่อกี้
ระวังด้วย
เจอ สวยครับผมหัวแตก เหลือตัวสุดท้าย
First blood.
ให้เพื่อนเก็บเลย
Double kill. Triple kill.
ถ้าผมไปเจอผมก็เก็บอ่ะบอกแค่นี้เลย โอเค ถือว่าดี เกมนี้ผมขอเก็บอีกสักสี่ตัวเลย ไม่รู้อะแต่ว่าผมน่าจะอ้อมหลังมันนะ เห็นรับพุ่มไม้หนึ่งตัว ด้านล่างไม่มี มันน่าจะนั่นไง มันไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยว่ะ แล้วผมอ้อมหลัง แล้วสายอ้อมหลัง
First blood.
สวยได้มาสอง ไปตรงนี้หนึ่งตัว ไปไหน
Double kill.
เรียบร้อยครับผม ได้มาอีกสามตัวอีกแล้ว เกมนี้ผมน่าจะปิดได้เลยนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เพราะว่าตอนนี้ยังอีกแค่เกมเดียวเท่านั้นละ ตาเดียวเลย เดี๋ยวกูอ้อมหลังอีกโอ้ย เรียบร้อยแล้วกูรู้จังหวะด้วย
First blood.
สวยครับผมได้มาอีกหนึ่งคิว ตรงนั้นเหมือนจะมีตัวหนึ่งตัว ขอพันยาแป๊บหนึ่ง เพื่อนล้มไปสอง ผมน่าจะเก็บได้อยู่นะ
เยี่ยมเลย
สวยครับผม
Double kill.
ตัวสุดท้าย ไหนวะ มีเสียง เสียงเพื่อนหรือเปล่าวะ นั่นไง เรียบร้อยครับผม
Kill.
เอ็ม พี สี่สิบ หนึ่งร้อยเมตร และผมก็เก็บไปเก้าคิวนะครับผม damage ก็ สามพันสองร้อย ตอนนี้ผมก็บวกไปเจ็ดดาวแล้ว บวกไปสองดาวเลยว่ะ เอ็ม พี ไฟว์ ขอพี่เก็บหมด ละกันเกมนี้ แล้วมีโมโคติด มึงไปไหน นี่ไง ล็อกหัว ทุกคนอย่าบอก จี เอ็ม นะครับ อุ๊ย โอ้โห กูพูดไม่ทันจบ โดนมาเฉยเลยว่ะ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวมันไม่เข้าผมว่ะ
ช่วยด้วย
ด้านบนสองตัว
พบศัตรู
โอ้โห เบอร์สาม เบอร์สาม เบอร์สามครับ นี่ไง มันซ้ำกูละ ต่อให้เบอร์สามจะเป็นบอทแต่ว่าผมว่าทีมเราน่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้แต้มสองศูนย์ละ ไม่ใช่ว่าสามศูนย์และเกมพลิก มันดันมาสามสามนะไม่เอานะแบบนั้นอะ โอ้โห แบบนั้นกูท้อเลย กูด้านหน้าด้านหน้า ล้มไปหนึ่ง สวย อีกตัว ขึ้นมาดิ เรียบร้อยก็ผมล็อกหัวไปอีกหนึ่ง ซ้ำเลยให้เบอร์สามซ้ำไปเลย ให้มันมี damage บ้างนะ เพื่อนจะไม่ได้ว่ามัน bot ตรงนี้น่าจะมีตัวอยู่ ไม่มีด้านบนมีไหม มีครับผม เอางงดีเรียบร้อย
Double kill.
สวยติดโซเนียไป ตัวสุดท้าย ท้ายสุดอยู่ไหน นี่ไง กูเจอละ มึงไปไหน เอาหาย เฮ้ย เอาโอ้โห มันมีตัวเดียวนะล่ะ เจอ เรียบร้อยครับผม รู้จักนักแข่งสเต็ปจิงโจ้หรือเปล่าเนาะ ปิดฉากเลยครับผม เกมนี้ไม่น่าจะมีเกมพลิกละ เพราะว่าตี้ผมน่าจะโหดอยู่อะด้านล่าง อีกตัว ล้มสอง
First blood.
มีตัวมา
Double kill.
น่าจะอยู่ด้านล่าง รอมัน มาละ เรียบร้อย โอ้โหเก็บไปสิ เฮ้ย บัตรใดมรณะ สี่ศูนย์ครับผมเกมนี้ ผมได้ประมาณกี่คิว สิบเอ็ด คิวครับผม damage สามพันสอง เกมนี้ก็บวกไปอีกหนึ่งดาวเป็นแปดดาว มันอยู่ไหนกันวะ โอ้โห นี่ขนาดกูถืออูซี่มาเลยนะเนี่ย เจอ โอ้โห พวกนี้มันเพิ่งวิ่งออกมาว่ะ
First blood.
โอเค โดนหัวไปหนึ่ง ซับก่อนเลยเผื่อไม่ได้คิว เหลือตัวสุดท้าย แล้วถืออูซี่ล่า
Double kill.
เรียบร้อยครับผม ได้มาสองคิว ตานี้ทีมผมต้องขึ้นนำไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีปืนแล้วจริงๆเลย โอเคเข้าหัวอยู่ แล้วผมเห็น มันวิ่งมาอยู่ตรงนี้ตัวนึง นั่นไงเห็นละ มึงไม่ต้องรีบ กูมีอูซี่
First blood.
เจ็บหนัก นี่ไง นักแข่ง ยิงเต็มเม็ดเต็มหน่วย
Double kill. Double kill.
โอเคครับผมสวยได้ได้มาสองคิว ผมว่าเกมนี้ผมน่าจะจบเกมไว้ได้อยู่นะ ไม่รู้อะไออาความคิดตัวเองนะ รู้สึกความรู้สึก น่าจะจบเกมไว้ได้อยู่เกมนี้ นั่นไงหนึ่งตัว อุ๊ย หัวหนึ่ง หัวสอง อีกตัวหนึ่งกำลังมา หัวสาม หัวสี่ โอ้โห โอ้ my god ผมบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ย ผมปิดเกมไว้ได้อยู่ ตอนนี้ก็สามหนึ่งแล้ว ไม่น่าจะตีได้อยู่ ไม่น่าจะตีเสมออะโอ้โห ไม่ตาย โดนหัวไป ล้มหนึ่ง
First blood.
เอาเหลือตัวเดียว โอ้โห แล้ว เรียบร้อยครับผม
Double kill.
คือผมขอเก็บหมดตี้ก็ไม่ได้ เพื่อนรีบเกิด ตาที่แล้วผมเก็บหมดตี้ไง เพื่อนเพื่อนน่าจะแขนจัดอ่ะ โอ้โห รีบวิ่งยิงกันใหญ่เลย ก็ได้มาเก้าคิวนะครับผมเกมนี้ ก็บวกไปอีกหนึ่งดาวเป็นเก้าสายมือมียิงกันละ โดนหัวไปหนึ่ง มาดิ เรียบร้อยเพื่อนซ้ำไป อีกตัวหนึ่ง นั่งอยู่ทำไม โดนหัวไป เฮ้ยตรงอ้อมหลังเลย
ขอบคุณนะ
สวยครับผม เก็บไปสามเกมนี้
Kill. Double kill.
ก็ได้มาสองศูนย์แล้ว ไหนพวกมันอยู่ไหนวะ อยู่ที่เพื่อน ซ้ายมือ
First blood.
โอ้โหผมเกือบตาย ดีนะที่มีจัสตินอะ แล้วมันลงมาแล้วหรือเปล่านั่นไง สวยครับผม โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อย เลือดเหลือหก
Double kill.
ผมเกือบตายไป แต่ว่าเหลือตัวสุดท้ายละ ซ้ำตัวนี้ก่อนเลย
Triple kill.
เผื่อตายหมดตี้ไม่ได้คิวอีก ตีเพื่อน เรียบร้อยครับผมหัวแตก สามศูนย์ไปเกมสุดท้าย สองตัวสามตัวด้านหน้า มันน่าจะตีไข่แตกไม่ได้นะ โอ้โหไม่โดนหัว ไม่เป็นไร ได้อยู่ ผมไม่โดน ช่วยเพื่อนก่อน
First blood.
เพื่อนลงไปสอง แล้วผมไม่ชุบด้วย ปิดจบๆเลย ไหนวะ โอเคชุบเพื่อนก่อน เหลือตัวหนึ่ง
ขอบคุณนะ
สวย
Double kill.
เรียบร้อยครับผมสี่ศูนย์ เก็บเกือบหมด กี่คิว และผมก็คิวไปแปดคิวนะครับผมเกมนี้ อ้าวแล้ววิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยครับผม อัดตัวไปโดนหัวเม็ดหนึ่ง
First blood.
ไหนวะพวกมันไปหลบอยู่ตรงไหนวะ แล้วกูล้มไปอีกหนึ่ง ด้านหน้ามีตัวหนึ่ง ล้มอีกหนึ่งสวย
Double kill.
อีกตัวหนึ่งไปไหน
Triple kill.
มันไม่ขึ้นออโต้ด้วย ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน เพื่อนช่วยหาหน่อย มึงเหลือตัวสุดท้ายละ อยู่ด้านบน เจ็บหนัก ผมก็เจ็บ น่าจะได้อยู่ โอเคสวย สองศูนย์ไป อ่าแล้วยืนนิ่งแบบนี้ตัวนี้ ออกหรือเปล่า อ้าวไม่ออก โอเคปล่อยมันไปแล้วกัน ผมก็เจ็บอยู่อะ ด้านหลัง ไม่เห็นด้วยมันไม่เห็นผมว่ะ โอเคสวย ดีนะที่ติดหัว
First blood.
น่าจะอยู่อุ้ยโอ้โห ไม่เห็นว่ะตัวนี้ เรียบร้อย เกมนี้จบ สามศูนย์ เลย ทำไม สามศูนย์ เดี๋ยวมันแก้มือได้ เรียบร้อยดีวิ่งตรงๆแบบนี้ โดนหัว สามสี่ เม็ดอะ
First blood.
ได้มาอีกหนึ่งคิว เกมนี้ผมน่าจะเก็บเยอะอยู่นะหลายคิวอยู่อะอยู่ที่เบอร์สี่ตัวนึง โอ้โหมันติดกล่องว่ะ เรียบร้อยตายไป ตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวละ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอพันยาแป๊บนึง มันน่าจะแอบอยู่นะ นั่นไงไม่แอบละ โอ้โหยิงกูเกือบตาย ระเบิดมา นั่นไงโดนด้วยเดี๋ยวกูยิง ออกมาดิ แล้วตานี้อ้าวเรียบร้อย
Double kill.
แล้วตานี้ผมไม่ได้คิวเลย ได้คิวตัวเดียว โอเคครับผมตอนนี้ผมได้ดันมาถึงแรงแดงสิบแปดดาวแล้วนะก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอพอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกัน Elite Master หนึ่งร้อย ดาวแต่ต้องเอาแรง Master ให้รอดก่อน